ดึงตัวโค้ชแบนมาร่วมกับทรูแบงคอกครั้งนี้เนี่ยค่ะเป็นยังไงความเป็นมายังไงทำไมถึงเลือกโค้ชแบน
ก็ จริงๆนะฮะทางผมเนี่ย ทางทีมเรานะไม่ค่อยเปลี่ยนโค้ชเท่าไหร่นะครับอย่างทุกคนที่เห็นนะครับก็ หกปีครึ่งแล้วนะครับที่ไม่มีการเปลี่ยนโค้ช แต่แน่นอนนะครับ ว่าพอผลงานออกมาไม่ดีครั้งนี้เนี่ยหลังจากทางเราแพ้สี่นัดรวดเนี่ยนะครับทาง โค้ชมาโน่โพคินนะครับก็ได้ตัดสินใจที่จะลาออกจากงานนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยทางเราก็ รีบหาโค้ชนะครับ ตอนนั้นก็คือคิดว่าสิ่งสำคัญนะครับจากประสบการณ์แปดปีที่ทำฟุตบอลมาเนี่ย นิสัยนะครับสำคัญนะครับ เราก็มีการศึกษาว่าโค้ชคนไหนในเมืองไทยเนี่ย นิสัยเอ่ยเป็นสุภาพบุรุษเป็นยังไงใครดีบ้างยังไงนะครับ ก็ก็มีชื่อโค้ชแบนเนี่ยขึ้นมาเป็นระดับที่หนึ่ง นะครับของของการที่เราศึกษามา ตัวแท็กติกนะครับอันนี้ก็สำคัญมากนะครับ ซึ่ง แท็กติกเนี่ยเราก็เคยเห็นนะครับในการแข่งขันเราก็เคยเจอ ระหว่างสองทีมกันมาแล้วนะครับตอนที่ สองโค้ชที่แข่งกันนะครับ ซึ่งตอนที่เจอกันเนี่ยโค้ชแบนก็ perform ได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สองอย่างเนี่ยก็เข้าตากรรมการกับฝ่ายบริหารของทาง True Bangkok United นะครับตอนนั้นก็ ให้ทีมงานรีบติดต่อนะครับเพราะ ก็เป็น ช่วงหน้าต่างที่ดีในช่วงนี้ที่จะหยุด สองถึงสาม อาทิตย์นะครับก่อนแข่งแมตช์หน้าเพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาที่จะมาทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกซ้อมเด็กให้เข้ากับสไตล์ ของโค้ชนะครับอันนี้ก็ก็การไปมาของของการที่ติดต่อโค้ชแบนครับ
ตอนแรกเราใช้เราเคยใช้โค้ชไทยแล้วก็มาใช้โค้ชนอกนะคะแล้วทำไมถึงหวนกลับมาใช้โค้ชไทย
จริงๆโค้ชไทยกับโค้ชต่างชาติเหมือนกันนะครับ ตอนแรกเราก็ใช้โค้ชไทย ตอนหลังก็ใช้โค้ชฝรั่งนะครับพอดีทางท่านคุณมาโน่โพกินเนี่ย จริงๆแล้วเทคนิคเนี่ย หลายๆโค้ชเนี่ยไม่แพ้กัน นะครับแต่นิสัยเนี่ยอย่างที่ผมเน้นว่าคือคือว่าเราเข้ากันได้ ดีจริงๆนะฮะกับทางมาโน่โพกินผมก็ยังเสียดายถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่า เป็นนอกจากเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โค้ชแบนเนี่ยเราไม่ได้ดูว่าต้องเป็นสัญชาติไทยหรือหรือต่างต่างชาตินะครับเราเรา นอกเหนือจากแท็กติกแล้วเนี่ย นิสัยเนี่ยสำคัญสุดนะครับซึ่งไปถามหลายๆคนแล้วนะทุกคนต้องบอกยกนิ้วให้นะครับ เป็นเป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษดีจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ที่ผมคิดว่าทางเราได้ได้ ได้ตัดสินใจนะครับแล้วก็แน่นอน อพอช่วงที่เปลี่ยนโค้ชใหม่ในกลางๆฤดูกาลอย่างนี้เนี่ย การปรับตัวเนี่ยสำคัญนะครับ ทางโค้ชแบนก็มีเครดิตก็คืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเคย ร่วมงานกับทาง นักเตะเรานะครับกับทีมสตาฟเรามาหลายคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราคิดว่าน่าจะเหมาะที่สุดนะครับสำหรับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ครับ
การมาค่ะมีการคุยกันไหมคะว่าวางเป้าหมายยังไงกับการที่โค้ชแบนมาคาดหวังยังไงบ้าง แล้วก็มีเป้าหมายใหม่กับทรูแบงคอกอะไรเงี้ย
คือเราเราพอมาได้คุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายเนี่ย เพราะว่านิสัยแกเพราะว่ารู้จักนักเตะเราเพราะว่า แท็กติกเนี่ยเรารู้กันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยที่เราคุยกันก็คือว่ามารีบศึกษา นะทีมเราให้มากที่สุดแล้วก็วางแผนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเป้าหมายเนี่ยแน่นอนทุกทุกทีมนะฮะเราก็วางเป้าหมายสูงที่สุดแล้วนะครับแต่จะไปถึงนั้นได้หรือเปล่านะครับก็คืออยู่ในช่วงเนี้ยเดือนแรกๆเนี่ยที่เรามาศึกษากันแล้วก็ปรับดูซิว่าจะได้หรือเปล่าครับ
รายละเอียดรายละเอียดสัญญาเป็นยังไงบ้างครับผมพอจะเปิดเผยได้ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็เพิ่งแต่ตัวตัวเงิน Bangkok United ไม่เคยบอกอยู่แล้วนะครับอันนี้เรื่องปกติของเรานะครับเรา ตอนนี้เนี่ยเราได้เซ็น สัญญากับโค้ชแบนไปปีจนถึงสิ้นฤดูกาลนะครับปีครึ่งได้ไหมปีครึ่งครับ
ทางโค้ชแบนบ้างคะ
ครับผม
เป็นไงคะการ ต้อง ลาจากทีมชาติเลยมาอยู่
ครับ
ใช่ไหม
ทรูแบงคอกยูไนเต็ดค่ะตัดสินใจยังไงคะมันเป็น มันเป็นตัดสินใจยังไงดีกว่าว่าเพราะเราก็อยู่ทีมชาติเราก็มีสัญญาทีม
คือ พอ True Bangkok ได้ติดต่อไปเนี่ย จริงๆแล้วด้วยด้วยตัวผมเองเนี่ยก็มีความปรารถนาอยู่แล้วว่าเอ่อวันหนึ่งเราก็ต้องมาทำหน้าที่ในสิ่งที่เราร่ำเรียนมาแล้วก็เราเราเป็นเฮดโค้ชมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการได้ออกมาทำหน้าที่เองหรือปฏิบัติหน้างานเองมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งและเป็นความปรารถนาอย่างหนึ่งของเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอทาง True Bangkok ซึ่งซึ่งคุณขจรเนี่ย ได้ติดต่อมาเนี่ยซึ่งเป็นสโมสรที่ที่ที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วมีศักยภาพที่สูงในอันดับต้นๆของของประเทศอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การพูดคุยในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งสามารถตัดสินใจได้ง่ายเลยครับฉะนั้นก็ต้องต้องต้องขอบคุณคุณขจรนะครับที่ที่ตัดสินใจเลือกผมนะก็ทำให้ผมตัดสินใจได้ไม่ยากนะจากการพูดคุยแล้วก็ได้ วางเป้าหมายร่วมกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็ต้องขอบคุณท่านนายกด้วยครับจริงๆท่านเป็นคนใจดีมากผมก็ได้เข้าไปเรียนท่านตรงๆนะว่าว่าผมมีมีความปรารถนาอยากจะ มาทำสโมสรบ้างแล้วอะไรเงี้ยท่านก็เลยบอกว่า ถ้ามีโอกาสที่ดีกว่ามีความก้าวหน้าอย่างเงี้ยท่านก็เปิดโอกาสไม่ปิดกั้นอยู่แล้วซึ่งก็ท่านก็อวยพรให้ให้เราโชคดีกับกับหน้าที่การงานใหม่
การเข้าไปเรียนรู้กับโค้ชญี่ปุ่นอย่างนิชิโนะเป็นยังไงคะเราสามารถเอานำมาปรับให้การกลับมาเป็นกุนซือใหญ่ได้
ครับ เอาได้ครับเพราะว่าเอ่อเราก็ได้ไปรู้เรียนรู้การทำงานที่ที่เป็นมืออาชีพมากขึ้นแล้วก็การทำงานแบบญี่ปุ่นก็คือว่าเราได้เห็นเรื่องของการ วางแนวทางวาง รูปแบบการทำงานในการบริหารมากขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดแทคติกก็อาจจะไม่เหมือนกันในในงานของโค้ชอะไรเงี้ยครับก็ก็ต้อง สามารถที่จะนำประสบการณ์นั้นมาใช้กับกับกับทางทรูแบงคอกได้อะไรเงี้ยแล้วกับงานโค้ชต่อไป
กดดันนะคะพี่แบงค์เขากลับมาก็ เราก็เคยพาเมืองทองได้แชมป์
ครับ
แล้วก็มาทูอีกค่ะกับครั้งนี้ก็ผลงานยังไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้เราต้องกลับมาแบบ
ครับ
กู้ศรัทธาแฟน
ผมว่างานงานโค้ชทุกคนนะครับไม่ว่าสโมสรไหนก็แล้วแต่มันมันกดดันอยู่แล้วไม่ว่าจะทำทีมระดับไหนนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการ ทำบนความพอใจหรือความ นั่นของเอ่อเขาเรียกความสำเร็จของของของความของแฟนบอลด้วยอะไรเงี้ยแล้วผลงานของสโมสรก็เป็นที่ตั้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำให้บรรลุเป้าหมายตามตามที่สโมสรตั้งไว้แล้วแฟนบอลคาดหวังด้วยนะก็ก็พยายามอย่างดีที่สุดแหละครับว่าว่าจะนำเอ่อทรูแบงคอก กลับมา คือเอานักเตะให้กลับมาเชื่อมั่นในในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนแล้วก็แล้วก็ ถ้าเผื่อเราสามารถให้นักเตะเชื่อมั่นแล้วก็ กลับไปสู่ฟอร์มที่ดีของตัวเองในแต่ละนัดได้เนี่ยผมว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันก็จะพยายามที่จะไปให้ถึงให้ได้
สุดท้ายครับขออนุญาตถามคุณขจรครับเรื่องการเสริมนักเตะครับ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวกับเอเบอร์ตี้เป็นยังไงบ้างครับความสนใจ
คือตอนนี้เรายังไม่สรุปใครเลยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือโค้ชแบนนะครับพอมาร่วมทีมปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเรารีบมาศึกษาทีมก่อนว่าตอนนี้เราขาดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ใครที่จะเป็นนักเตะที่เหมาะสมนะครับ หรือสตาฟที่เหมาะสมเนี่ยที่จะเข้ามาทีมชูแบงคอกยูไนเต็ดครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังยังไม่มีใครอยู่ในใจครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ